สวัสดีค่ะชาเจนนะคะเรือมันเลยสกุลามิต้าค่ะวันนี้เรามาเป็นนักเรียนเลยไปเริ่มกันเลย เพื่อนจะไม่มา เพื่อนมาแล้วหนึ่งคนวิ่งไปจอนที่นั่นเหมือนเดิม จอนที่นั่นนี้ดีกว่า ไปเข้าห้องน้ำดีกว่าปวดฉี่ ลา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  ห้ามผู้หญิง กดชักโครก ล้างมือ เข้าเรียนอุ้ยขอดื่มน้ำก่อนยังไม่เคยน้ำกินเลย มานั่งพักดีกว่า ดื่มนมเสร็จแล้วเข้าเรียนดีกว่าเพื่อนเรียน อ่า อันนั้นครูนี่ไงผอที่เรียนมันก็นั้น นี่พูดเราพูดเราเราเป็นหัวหน้าห้องนะ เอ๊ะ คุณครูไม่สนใจเราเลย เมื่อคุณครูบอกให้เราเป็นหัวหน้าห้อง ทุกวันเลย นี่คุณครูบอกให้เราเป็นหัวหน้าห้องทุกวันเลยเข้าใจไหมอืม แล้วก็ต้องเป็นคนสอนสิแม่ วันนี้ครูจะมาอยู่นะ ครูผอนี่มันสิที่นี่ ไม่ได้ได้ แต่จบกันมากก่อน อาเก่งเอาการบ้านไปทำใหม่ดูซิเอาเพื่อนเธอมาทำไม ต้องอยู่ที่ แบบนี้ใครยังไม่มาเลย บายไงบายเหรอโอ้ยบายมาตั้งนานยังไม่ถึงบ้าน ยังไม่ถึงบ้านที่ไหนนี่เสียวเหตุ ก็เสร็จมาไง ไม่นะเราจะไปโรงเรียนสาย ใช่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  ไม่รู้กระเป๋า กระเป๋าอยู่บ้านเก่า ไปบ้านเก่า เพื่อนเขาจะเรียกกันหมดแล้ว กระเป๋าฉัน ไปบ้านตัวเอง รีบไปโรงเรียนดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนกลับหมด ยังไม่ถึงเวลาเรียนก็ต้องไปเรียนครับ ชี้ และมือ มาเดินงานกันเถอะ อืมลืมแล้ว ยังไม่ทันเข้าเรียนเพื่อเรียนกันเลย ลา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  ค่ะไปชี้ค่ะได้ค่ะ ไปฉี่ดื่มน้ำเหรอ ลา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  ทำไมเดี๋ยวนี้ทำไม ต่อนะ ทำไมเดี๋ยวนี้ทำไม ทำไม ซิม เขาว่าใส่หน้ากากอะ เปิดหน้ากากดูสิ ฉันบอกให้เปิดหน้ากากไง ชี้ นี่แม่แม่แม่ใครจะไปเปิดหน้ากากเล่า ฉันใส่หน้ากากทุกวัน ตัวดำหมดเลย เขาไม่เห็นดำมากใส่ชุดนี้ดูดำมากเลย เมื่อไหร่จะเรียนเสร็จ ขออนุญาตกลับบ้านค่ะ ขออนุญาตกลับบ้านครับ ได้ฉี่จ้ะ ต้องกระเป๋ากู โอ้ย มาทำไมจับมือกันไหม กลับบ้านด้วยกันไง น้ำก็ไม่อยากจะจิตใจเลย กันเลย ไม่เห็นกัน เฮ้ย ฉันฉันไม่จะเป็นเพื่อนกับเธอ เหลือลูกน้อยมาเลยนะฮะ เป็นเพื่อนกันทำไมต้องต่อยกันเรา เพราะฉันต่อยเพราะเขาทำฉันไง เนี่ยทำข้าวคุณเลย ได้ค่ะคุณเทพเดี๋ยวหนูจะไป นี่นะคะ โอ้โหมีมาแล้วมาเลยค่ะ อืม อืมนั่นนั่นแหละทุกคน และเราอะก็จะพุ่ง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  ต่อยนั่น นี่เราก็ต่อยเขา ให้โกรธนะ เออเป็นเพื่อนกันทำไมต้องต่อยกันล่ะพี่คะ เอ้าชนหนึ่งล่อเอ็นตุยเลย ให้ชนหนึ่งล่อ ทำไมทุกคนถึงว่าให้ไหมเราถึงต่อไปเลย เพราะตอนนั้นน่ะมันหลุด หลุดคลิป หลุดคลิปก็เลยต่อไปเลยไม่พูดแบบนี้ พ่อก็จะเชื่อมต่อให้ดูนี่ ห้ามเธอเธอจะที่ฉันไม่อยากนอนคนเดียวแต่ฉันอยากนอนกับเพื่อน อยากนอนกับเพื่อนเพื่อเธออยู่ไม่ดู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  เธอไม่ชอบแบบฉันแต่ฉันก็ต้องเธอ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  เธอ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  ฉันอุ้มเธอไปโรงพยาบาล ฉันอุ้มเธอไปโรงพยาบาลแล้วเธอเข้าใจ ฉันจะไม่ได้ เธอไม่ได้ตัดผมฉันจะลาวอ่ะฉันก็ต้องไปตัด แค่นี้ค่ะ นี่ค่ะ บายค่ะ ช่วยเธอถุงก่อนนะ อยู่เหงาเหงาอยู่ อยู่เหงา ไม่เคยเห็นเราไปตัดผม แล้วก็มาตัดผมให้ดูเลยครับเออคลิปต่อไปคือฉัน อยากนอนแบบ นอนเลยอ่ะ มีปะ จูจูจูชินชินเลือดไม่ออกเลยว่าจะเอาไหนมีปะ หรือว่านี่ เออได้แล้วเอ้ยไม่เอาไม่สวย ครับขึ้นค่ะ ทำไมขึ้นข้างบนดีกว่ากว่ามีอะไรให้ ดู ถ้าจะชอบคลิปแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ค่ะ ลืมกดไลค์กดดิ่มและค่ะคลิปแบบรับช่อง Namcha Ai ch นี่ค่ะสำหรับวันนี้กันก่อนนะ นะให้เหลียง บ๊ายบายขอไว้เจอใหม่คลิปหน้าเด้อเด้อเด้อแก้วเกย ยูอา